บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง
นะครับต่อไปสิงห์ราศีสิงห์ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับราศีสิงห์ดาวประจำตัวโคจรได้ตำแหน่งที่โดดเด่นเป็นสง่า หลัง14เมษาดาวประจำตัวนั้นหนาเป็น
มหาอุดครับ
จะคิดอ่านการใดให้รู้ไว้ดวงข้าดีแล้ว
ครับ
นะ คงไม่แคล้วปัญหามาลายสิ้น นะ
อืม
และโดยเฉพาะหลังจาก19เมษายนพฤษฎีพ้นจากความเป็นพิทุบาทคือมรณะยกเข้าเรือนสุภาชุบ โอ้โห เป็นพฤษฎีเข้ามาเป็นคำรบสองในสมสนองในเรือนสุภะดังราศี ที่ปรารถนาจะสมหวังตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปในทุกประการฟันธง แปลว่าราศีสิงห์ ดวงชะตา1ปีที่ผ่านมาตั้งแต่8เมษายนปีที่แล้วจนถึงวันที่18เมษายนปีนี้ดวงชะตาหงิกงอกง่อย
อืม
หงิกงอกง่อย
หงึกง่อย
หงิกงอกง่อย จะทำอะไรก็ผิดหวังไม่เป็นไปดังที่ปรารถนาอึดอัดติดขัดนะมันมีสภาวะที่คุณนั้นจะต้องมีกำลังใจและรู้ว่าดวงชะตาเราเปิดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำไงหนึ่งอาบน้ำมนต์ไม่มีน้ำมนต์ไม่ได้เป็นเจ้าภาพไปที่วัดเจ้าอามนะไปที่วัดเจ้าอามไปหาเลย ไปเอาขวดไปเลยไปตักได้ไม่คิดตังค์ฟรีอันนี้ฟรีที่วัดเจ้าอามที่ลานเทพนะ ทีนี้ ราศีสิงห์เนี่ยหลัง19เมษายนดวงดี
ครับ
ดวงเปิดเลยนะดาวเข้าเรือนสุภะสุภะแปลว่า
เป้าหมายหรือความสำเร็จครับ
ดาวพฤษฎีเข้าภพสุภะเป็น1ปีหลังจากนั้นเรือนเข้าเรือนกัมมะลาภะมันจะไล่ไปเรื่อยนะเพราะฉะนั้น
ครับ ไล่ไปเรื่อยเรือนดีหมด
คนราศีสิงห์ที่มีหนักเรื่องเดียวก็คือ1อย่าไปทำอะไรผิดกฎหมาย
ครับ
ศีลธรรมเพราะดาวเสาร์มะเร็ง
ครับ
มันจะได้รับโทษฉับพลัน2เรื่องความรักนั้นถ้าเป็นโสดอย่าไปมีใคร ในระยะเวลา2ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่1มีนาที่ผ่านมา
ครับ
จะไปมีใครถ้ามีใครจะปวดกระบาลมากกว่าสุขแต่ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้ว คุณก็ประคับประคองให้ได้ เพราะเสามะเร็งดวงชะตาก็เป็นอย่างที่ว่า3คุณที่แอบไปมีกุ๊กมีกิ๊กระวังคุณจะถูกจับได้โอ้อันตรายเฮ้ยเลินระวังนะเว้ย
ความจริงอาจโดนเปิดเผย <laughs>
ต้องระวังนี่ประมาทไม่ได้นะไม่ได้เลยนะจะถูกจับได้นะอันตรายแต่ทีนี้ ในดวงชะตาในเดือนพฤษภาเนี่ยจะเห็นได้ว่า จะมีดาวเนี่ยโคจรยกเข้าสู่เรือนกัมมะ คือดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน
ครับ ครับ
แปลว่าตั้งแต่15พฤษภาคมจริงๆแล้วมันดีตั้งแต่เมษามาพฤษภา
เมษามาเลย
จะสมัครงานจะติดต่องานจะหางานได้งานการอ่านการเขียนการสอบการเรียนสำเร็จนะที่ติดขัดก็ราบรื่น
มีโอกาสได้งาน สำเร็จ ครับ
ที่มีอุปสรรคก็ผ่านพ้นเพียงคุณต้องรู้ก่อน เราต้องรู้ว่ามันจะดีเพราะในทางโลกเนี่ยมันมีเรื่องทั้งดีทั้งร้ายถูกต้องไหมมันโลกธรรม8ใช่ไหมเราต้องรู้ว่ามันดีก่อน
ครับ
เป็นจังหวะของชีวิต2เรื่องการเงิน การเงินมันดูจากดวงชะตาเนี่ย
ครับ
ดาวการเงินโคจรพักองศาอยู่ในภพมรณะ
มรณะ
มันยังมีการปั่นป่วนอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าให้ใครยืมเงิน ใช้เงินให้ระมัดระวังเงินที่คาดว่าจะได้อาจยังไม่ได้และมันจะได้จริงๆต้องรอให้มันเดินหน้าหลัง5พฤษภาคมก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นปลายเมษาต่อพฤษภาการเงินคุณอาจจะงอกแงกหน่อยสำหรับชาวราศีสิงห์
ช้าหน่อยยากหน่อย
ก็ต้องเข้าใจไม่เป็นไรใช้สุดยอดสีผึ้งในพระนี่องค์พระแม่รัศมีเอาไว้นะตลับสีชมพู
สีชมพู
สองตลับเลยพระแม่รัศมีสมปรารถนากับพระแม่รัศมี
สมบัติ
สมบัติจักรพรรดินะเนี่ยสีชมพูสองตลับล่างเนี่ยใช้เข้าไว้นะสีปากเข้าไว้แล้วจะเป็นมหามงคลโชคมหามงคลชัยนะจิตติมิติหรือจะเป็นคาถาโอมชยะศรีรัศมีมาตานะโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาทำการค้าร่ำรวยเนี่ยคนไลฟ์สดขายของใช้สีผึ้งเนี่ยสีปากก่อนไลฟ์สด
พัฒน์ ครับ สีมาตา
แล้วโชคดี
สีปากก่อนขอพรได้ไหมครับเวลาเราไปขอพรเทพเทวา
นะ สีปากขอพรได้ เทพเทวาจะฟังเรานะเป็นมหามงคลเพราะเสกตั้ง19พิธีโอ้โหเสกมา6ภาคสุดละเสกจนกระทั่งไม่รู้จะเสกไงแล้วขนไปนะ เอาละครับทีนี้ ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ความรักสุขภาพความรักได้เตือนแล้วนะสุขภาพราศีสิงห์เนี่ยสุขภาพไม่มีปัญหา แต่การเงินเนี่ยมันจะมีปัญหา แค่ก่อน5พฤษภาเพราะฉะนั้นปลาย
ครับ
เดือนเมษายนนี้
ต่อต้นเดือนนิดนึง
ระวังการเล่นหวยนะ เดี๋ยวมันจะพลิกล็อกนะมันจะพลิกล็อกนะแต่ถ้าเล่นไว้เลข4แล้วจะให้ดีนะมีตำราคู่นี้ไว้บอกไม่ได้ตัวเลขเคลื่อน ปฏิทินโหรปี266บอกตัวเลขเสี่ยงโชคทุกราศีทุกเดือน1และ16หวังวันที่เดือนพฤษภาวันที่2ก็จะบอกไปเลยราศีไหนเลขอะไรเนี่ยหนาขนาดนี้นะ400 บาทเองนะติดต่อมาที่ LINE D @วิรูปักนะครับหรือ @funtong.com ได้นะครับหรือที่ร้านในอินเอาละครับก็อยากได้สีผึ้งคุณก็ติดต่อที่ LINE D @วิรูปักสิครับนะครับไม่ยากนะครับคุณมนัสนันนะครับขอให้คุณ ติดต่อมามันก็ตลับละ399 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นช่วงนี้เป็นรู้สึกจะใครที่จองระหว่างนี้จนถึง15 พฤษภาคมเราไม่คิดค่าจัดส่งนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะและถ้าเกิดสีตลับมีอะไรแถมอะไรไม่รู้ลองติดต่อถามมาที่เจ้าที่นะครับ
พฤษภาคม ครับ
บอกได้สุดยอดฟันธงบอกได้สุดยอดฟันธง